เด้อพี่น้อง
แม่ถ้ากินเพิ่นเฮ็ดค่ะพี่น้องจ้ะพี่น้อง
บ่เคยได้กินก็สิได้กินมื้อนี้แหละครับตำ
บ่แปลกหรอกค่ะ
ตำแล้วก็ไปตะกินเด้อครับ
<laughs> แปลกสำหรับบ่ แดกพี่น้องสีปลาแดก
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกทุกคนนะครับ เขาปลารอเห็ดเด้อพี่น้อง ได้ยินได้เห็นแต่ทางอื่นเขาเก็บเห็ดเนาะทางอุบลทางร้อยเอ็ดทางอื่นก็เห็นเขาเก็บเห็ดขมเห็ด
ค่ะ
เห็ดหลายอย่างหลายๆแนวแต่ของก็เลยมารอเบิ่งพี่น้องบ่มีพ่อดอก <laughs> ดินแห้งๆพี่น้อง
ดินแห้งแห้งค่ะฝนบ่ตก ตกนิดๆหน่อยๆเนาะบ่พอสิเปียก
เห็น เห็นแต่เห็ดคอนเลยพี่น้องยุ่งสูงแห้งๆ สิปีนไปเอาคือสิบ่คุ้มค่าพี่น้องอยู่ปลายไม้พุ่น ย่านงาไม้ผ้าหัก ก็เลยมาพ้อนี่พี่น้อง
บ่หัวลิง
พี่น้องบางคนอาจจะบ่รู้จักนะครับ
หน่วยหูลิงพี่น้องเห็นบ่นี่
หน่วยหูลิง
ไกลๆเบิ่งไกลๆ
พี่น้องบางคนว่ามันกินได้บ่กินได้เด้อครับ มันจะออกเปรี้ยวๆเด้อพี่น้อง
จ้าออกส้มค่ะพี่น้อง
ออกส้มเลยแหละ
รสส้ม เอาไปตำ
เอาไปตำเดี๋ยวจะไปตำ
ตำใส่ปลาแดกพี่น้อง
ให้พี่น้องเบิ่งเด้อตำแล้วก็กิน
ตำ
ว่ามันแซ่บส่ำใดเนาะ
ส้มๆ
นี่เซากิมหักมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะไปหักเอาอีก
ส้มระดับ
นี่จักงา
บักขามบักม่วงเลยค่ะส้มแบบเดียวกัน
บักซ้ำบักม่วงอายแหละ โอ้โห
ตำใส่ ปลาแดกตอนเนาะ
ตำใส่ปลาแดกไปหาอีกป่ะ นี่พี่น้องนี่คือต้นหัวลิงนะครับต้นหูลิงนี่แหละ
บางบ่องก็ดกดก
อืมบางมองกระดกบางมองกระบอกขั้นมีหน่วย
พี่น้องบางท่านเพิ่นอาจจะบ่เคยกิน
อาจจะเคยอาจจะบ่ฮู้จักซ้ำแหละ
บ่เห็นบ่เคยเห็น
ต้นบักหูลิง
บางต้นก็ดกเนี่ย เฮ็ดก็บ่ทันออกดอก
เฮ็ดบ่คันดอกพี่น้องเฮ็ดแต่เห็นเขาไปเก็บอยู่ดอกพี่น้องเฮ็ดขอนน้ำบานก็จะเข้าได้มาแต่หม่องใดดอก
เขาเฮ็ดค้อนแก่ๆก็เหลือแต่ด่าง
เฮ็ดแก่ เฮ็ดแต่เฮ็ดอันรุ่น ได้รับเบี้ยยังชีพแล้วล่ะพี่น้อง ต้นหูลิงเด้อพี่น้องส่วนมากแถวนี้มีแต่ป่าหัวลิงป่าหูลิงแหละ เขาจะเอื้อนได้เพี้ยนๆอยู่แล้วเอื้อนบ่คือกันนี่ครับ นี่คือหน่วยของเขาเด้อพี่น้อง ออกเปรี้ยวๆเด้อครับ ต้นก็หลายเด้อพี่น้องแต่ว่าสิหาเบิ่งต้นที่หน่วยเขาดกๆจักหน่อย พี่น้องเจอแล้ว เจอสิ่งที่ต้องการแล้วพี่น้อง
หน่วย
นี่ครับหน่วยเขา
หน่วยเขากำลัง
จะหักงาไปเลย
กำลังอ่อนพอดี หางาไปเลยเนาะ
หางาเลยแล้วจะง่าย มาเก็บนี่สิได้ง่าย
แล้วก็ปรุงใหม่เด้อค่ะ พี่น้องหางาเข้าไปเลยแบบนี้ไปเก็บอยู่บ้าน หน่วยดก
พี่น้องบางคนอาจจะบ่เคยเห็นอาจจะบ่รู้จัก
กำลังพอกิน
บางคนรู้จักอาจจะบ่เคยกิน
กำลังพอตำเลย
ผมผู้หนึ่งแหละครับบ่เคยกิน
สิได้กินมื้อนี้แหละ <laughs>
โอ้เสียงนกฮ้องแซวเลยพี่น้อง อันนี้เป็นชายป่าเด้อครับ
สมัยแต่กี้ก็กินแต่นี่แหละพี่น้องหัวหัวลิงนี่แหละมาหาเก็บ
มันน้อยๆกำลัง
มีซ้ำแหน่นี่กำลังแซ่บ ดกดก
พอแล้วละอยู่รถก็มีอยู่ นี่พี่น้อง นี่คือบักหูลิงเด้อครับพี่น้อง ลักษณะเขาจะคือหูคือหัวลิงแหละเขาก็เลยเอิ้นแบบนั้นครับผมนี่
โอ้ยน้องแสง
นะ
ยามได้มันก็ได้ยามบ่ได้มันก็บ่ได้
ของมันยาม
มันเหยียบเอาลงที
อืม
ก็เลยว่าสิลองไว้เบิ่ง ก็ลองเบิ่งหาเห็ดก่อน
ลองเบิ่ง
พี่น้องผมนี่ ว่าสิพ่อมาเห็นอีกเก็บเอาอีกกัน
ดกคักดกแน่
หายากก็เห็ดเด้อพี่น้องแล้วบ่อนบ่มีเด้อนี่ <laughs> เห็ดเนี่ยว่ามีอยู่ทุกทุกบ่อนเลย
อันนี้ก็ปีละเทื่อกันเด้อพี่น้อง
ปีละเทื่อ ออกปีละเทื่อกัน
ปีละเทื่อคือกันได้นี่
บ่ได้ออกลำไรคือเห็ดดำนะ
บ่ ออกเทื่อเดียวแล้วเลยค่ะโอ้ยดก
ออกเทื่อเดียวแล้วเลย ดกแฮง
หมดหมดคันกันหลาย
ดกอีหลี เห็ดก็ออกเด้อพี่น้องใต้ต้นหัวลิงที่เพื่อที่ผมเคยเก็บไว้เห็ดเห็ดหูลิงเห็ดหูลิงอะไรพี่น้องก็จะออกใต้ต้นอันนี้แหละ
เก็บแบบนี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวก็ปรุงเดี๋ยวเขาก็ปรุงใหม่ค่ะ เออ
เลาะแล้วบ่มีดอก
เลาะแล้ว
ไปพอแล้ว ลายแล้วพี่น้องเจอกันอยู่บ้านครับผม
ตำแซ่บๆจ้ะ
บ่ได้เฮ็ดเก่านี่ละมื้อนี้
ตำพี่น้องเบิ่งค่ะ สมๆ ซีมค่ะซีม
สมเนาะ
อืม
ตำ <laughs> ตำใส่กล้วยสิบ่ดีบ่ใส่กล้วยเนาะให้มันฝาดๆตัดกันแหม
สม สมสมสม
สุดยอดสุดยอดของของปลาเด้อพี่น้อง
ไป ไปตำกันบัดนี้พี่น้อง
ตำตำหูลิงเด้อพี่น้องมันตำกันเด้อพี่น้อง
ปลูกมันเหรอไทย ฮะ ปลูกมัน เออ พอจ้างอยู่ปลูกไว้มือละสี่ห้าร้อย ปลูกไว้ได้หลายแห่ง เออมา
นี่ค่ะ
หูลิง
มวยหัวลิงพี่น้อง เอามาล้างแล้วเรียบร้อยจ้ะ เดี๋ยวมาตำกันเด้อใส่นี่พี่น้องปลาแดก
ตำ ปลาแดกใส่เป็นตอนเลยนะครับ
อู้
ปลาแดกนี่ทำเองกับมือเลยพี่น้อง
แม่เขาจิ้มเพิ่นเฮ็ดค่ะพี่น้อง ของแท้เลยจ้ะนี่
แท้
ตำกับบ่ยากหรอกค่ะก็คือง่ายๆค่ะ พริกผงค่ะ
คง
ใส่เลยจ้ะพี่น้อง นัว ฮะ
ใส่ปลาแดก ปลาแดกตอนนะพี่น้อง บ่เคยได้กินก็สิได้กินมื้อนี้แหละครับตำ บักหูลิง
บ่เฉิดบ่เคยกินเด้ คนโคราชค่ะ
บ่ฮู้ บ่ฮู้ซ้ำว่ากินได้ซ้ำนะ
บ้านเพิ่นบ่มีปลา
บ่มี
<laughs> น้ำตาลจ้า ออกเปรี้ยวๆหวานๆพี่น้อง ผงนัว ปลาแดกเค็มแล้วบ่ต้องใส่น้ำปลาเด้อพี่น้องซิมเบิ่งก่อน เออ กินแห้งแท้
ใส่ไปเลยตอนหนึ่ง
เนาะ
ไม่เฮ็ดหยัง
ย้านเค็ม จีกปลาแดกบัดนี้ ใส่ตอนเขาย้อนว่าจีกปลาแดกนะพี่น้อง ชิม อืม ปลาจักหน่อย เดี๋ยวค่ะ หอมแดงจ้ะ
เอาใส่ ทำมุนใส่กันเลยนะ
บ่ ยั่วยั่ว
เรียบร้อยนะ
ชิม ได้แตก อืม แซ่บแซ่บ
ของแปลกเด้อพี่น้องนี่ของแปลก
บ่แปลกดอกค่ะ
ทำแล้วครับเป็นตะกินนะครับเนี่ย
<laughs> แปลกสำหรับบ่เฉิดบ่เคยกินเด้เนาะ ทางนี้ตำกิน ยามยามมันมีมีปีละเทื่อแหละพี่น้อง อืม แซ่บ
โอ้ เป็นตะเพ็ดแห้งเห็ดจิ้ม
เผ็ด บ่เผ็ดในจักหน่อยจั่งแซ่บ
อืม
เป็นไดรสชาติ
ดูมึง
อืมแอบอยู่
แซ่บ
แซ่บ
มีปลาแดกนู อืม
คือบ่เอาผักมากินนำ
อืม
บ่แม่นแนวบ่
แม่น
บ่แม่นแนว ฉีกปลาแดกก่อนบัดพี่น้อง
มันมาฮอคือสิดี
หำบักหมี่เนาะ
อืม
เออแม่นอยู่กิน
อืม
แนวฝาดๆมาใส่กัน
ปลาแดกพี่น้องฉีกปลาแดก
อืม
เอ้ย อืม
ทางหนึ่งกำลังโซเลกับเรื่องโควิดอยู่
โควิดระบาด
โควิดย่างก็มาไกลละ <laughs> ไกลฮอดหน้าบ้านละ
แซ่บๆพี่น้อง
เผ็ดนะ
ส้ม ทั้งส้มทั้งนัวนัวปลาแดก
อ่ะ
อุ้ยส้มแห้ง
เป็นจั่งใด
ส้ม
ว่าสิไปกินกาโบดมื้อนี้เอง
แซ่บบ่ นัวบ่
ไปมันพุ่น ตักดอกมันบ่ได้ต่อไปทางไหนดอกแล้วแต่อารมณ์
ถือว่าพ่อถือว่าพ่อกินอยู่เด้อพี่น้อง
แล้วมากินกับข้าว
พอกินกับข้าว
มันจะกินกับข้าวกัน เอาเครือเงินมากิน ขายตั้มแมง ใส่ปลาแดกน้ำค่ะใส่ตอน อันนี้กับพ่อเพิ่นว่าสิกินกับข้าวค่ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นไปหาบักเขือเงิน มากินน้ำค่ะ ไปตักข้าวอยู่
ผู้ใดบ่เคยกินก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องลองเอามาตำเบิ่งถ้าใส่ ใส่กล้วยจะบ่ดีบ่กล้วยดิบ
ก็ดีใส่บักนัดนี่
เนาะ แม่นใส่บักนัดกล้วยดิบคือสิคือสิถือกันอยู่
เออนั่นโต๊ะอีกล่ะ อืมใส่ตัวนี้จังแซ่บคือกัน
อ่า
เกลือเงิน
อืมไว้ตั้มของนี่
เออแม่นบักเขือหื้น
อืม ใช่
โอ้ตอนใหญ่แท้
ปลาแดก
อืม
แซ่บบ่
อืม
ถือกัน
เฮ้ย
ปลาเกลือเงินเนาะ อืม หอมบักเขือ
อืม
อืมแซ่บ บ่กันได้บักเขือตำใส่
ตั้มนะก็บ่คืออยู่นำนี่ก็
เกลือเงิน
บ่บ่อยากบ่เอาตั้ม
อยู่บันไดบ่
บักเขือบักเขือ <laughs> บักเขือหำหมา
<laughs> ต้นใด
อืม
นี่เด้
ต้นตำๆมันน่ะ
นี่ครับ
โอ้ย
หยัง
หมาเหี่ยว
อืม เอาปูมันคือใช่ขี้งัวขี้กล้วย
แม่นหมาเหี่ยวใส่บ่บักเขือต้นต่ำๆ
ใส่อันนี้น้ำไหมกิน ตำบักมี่
ทำบักหมี่มาแจ่ว
บ่ตำพร้อมกันไปเลยบ่ต้องใส่หลายปานใดดอกใส่น้อยสั่งมันฝาดฝาด เนี่ยอืม
ตำเมียงกระแซ่บเพิ่นพี่น้องตำเมียงบ่หัวลิง
ลา
ตำเมียงบักหัวลิง
ใส่ตอนปลาแดกค่ะพี่น้อง
ตำตำเมียงสัตว์ป่าคุ้มครอง
พอบ่แก้บักเขือเขือหืนมาใส่ค่ะถือกันอยู่ค่ะยำถือบักเขือเขาจะไปกินบักเขือเนาะ
มะเขือ หอมมะเขือได
มันก็ต้องใส่กันแนวนี้แหละ
แม่นแต่มีบักหมี่หาบักหมี่มากินน้ำแซ่บ
เพียงแต่ว่าห้ามบ่มี
หน่วยน้อยๆมัน <laughs> เดี๋ยวก็ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อกดติดตามค่ะ แล้วเบิ่งคลิปหน้าที่มีคลิปหยังมาลงให้พี่ให้น้องเบิ่ง เดี๋ยวพ้อกันเด้อค่ะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ
อืมเอาหวัดดี
สวัสดีครับ
อืมอ่า